สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ชวนชมชุดนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเสียหายเยอะเลยนะครับสภาพโทรมมากเลย เกิดจากน้ำท่วมนะครับพอดีว่าผมย้ายหนีน้ำท่วมไม่ทันนะครับแล้วก็ สภาพก็เน่าต้นประมาณแบบนี้วันนี้เลยเปลี่ยนแผนนะครับมาคัด ต้นที่ดอก ดกๆแบบนี้นะครับแล้วก็สีสดๆใบเล็กๆข้อสั้นๆแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านล่างก็ทรงไม่ค่อยจะสวยนะครับแต่ว่าสีสัน ถูกใจนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนแผน มาคัดต้นแบบนี้นะครับตัดกิ่งไปชำเพื่อทำเป็นชวนชมบอนไซนะครับ อพอเลือกต้นที่เราชอบใจได้นะครับผมก็จะตัดกิ่งพวกนี้นะครับ เอาไปชำ แบบง่ายๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากไม่ต้องใช้ ปูนในการ บ้ายปิดแผลเลยนะครับผมก็จะคัดกิ่งพวกนี้นะครับเอาที่ว่าเราชอบใจทรง และแต่เราชอบนะครับก็ ไซส์ก็ขนาดประมาณนี้นะครับ ก็ตัด นั่นโคนด้านล่างเลยอันนี้ตัวต้นก็คือไม่ไม่ห่วงว่า จะทรงเสียทรงหรืออะไรนะครับก็คือ เอาเพราะว่าทรงเก่าเขาก็ไม่สวยอยู่แล้วนะครับ คัดกิ่งที่เราต้องการ ตัดไปเลยนะครับ อันนี้ผมต้นนี้ผมเลือกไปสองกิ่งก็ตัดที่โคนประมาณแบบนี้เลยนะครับไซส์ก็ประมาณแบบนี้นะครับ ชวนชมต้นที่อายุเยอะๆนะครับเวลาชำก็ค่อนข้างที่จะออกรากช้านิดหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ค่อนข้างที่อายุอายุเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดต้นอ่อนๆหน่อยจะ ง่ายหน่อยนะครับ กิ่งนี้ผม ตัดมาโดยที่โคนเขาเน่านะครับสังเกต ยางก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวกิ่ง ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ช่วง ที่เราตัดมาเนี่ย แผลด้านล่างตัว รอยตัดด้านล่างอาจจะช้ำแล้วก็เอียงบ้างเลยนะครับเราก็จะมาตัดแต่งใหม่นะครับ เพื่อให้แผลด้านล่างเนี่ยตรงๆนะครับเวลาออกรากมาเขาจะได้ออกตามขอบ เป็นวงรอบได้ดีนะครับและ ตัดแผลที่ช้ำๆออกด้วยเพื่อไม่ให้เน่านะครับเมื่อตัดตรงๆแบบนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ยางก็ยังมีอยู่แต่แผลเนี่ยคือตรงแล้ว แล้วก็เป็นผิวที่ ไม่มีรอยช้ำแล้วนะครับ อ่า เมื่อเราตัดแผลด้านล่างแอตัดตัวโคนด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เทคนิคก็คือ อ่าผมนำไปแช่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าน้ำธรรมดาเนี่ยนะครับแช่ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อการล้างยางออกให้หมดนะครับ ตัวกิ่งนี้ที่มีใบเหลืออยู่แบบนี้นะครับบางต้นคือที่ใบยังดกอยู่ก็ใช้วิธีการริดใบนะครับโดยการตัดครึ่งใบนะครับแล้วใบเดี๋ยวใบเขาจะร่วงไปเองนะครับ ส่วนโคนก็ ตัดปาดแต่งแผลเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นแนวตรง แล้วก็เป็นการเหมือนตัดตัวรอยช้ำที่เราตัดบางทีตัดมาไม่เรียบร้อยนะครับมีรอยช้ำมันจะเกิดให้ เป็นเชื้อราแล้วก็เน่าตายได้นะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำเปล่าทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับเห็นไหมครับ ตัว แผลด้านล่างจะไม่ค่อยมีจะไม่เห็นยางออกมาก็คือยางเขาก็จะละลายน้ำออกไปนะครับ จะเป็นเป็นแผลขาวๆแบบนี้เลย อันนี้ยังมีตัวรอยเน่าอยู่เป็นสองจุดนะครับ ไม่รู้ว่าต่อไปจะเน่าต่อหรือเปล่าแต่เอามาลองดูครับ กิ่งใหญ่ เราก็มาทำการวางผึ่งลมให้แห้งนะครับ ตากให้แผลเขาแห้งสนิทนะครับแบบนี้ ทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ สิบถึงสิบห้าวันอะไรดูประมาณนี้นะครับ ก็ผึ่งลมไว้วางกระจายแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าวางใส่ตะกร้าใส่อะไรไว้ ผึ่งลมไว้แบบนี้นะครับ ไม่ให้โดนแดดนะครับประมาณแบบนี้ สักสองสัปดาห์หลังจากสองสัปดาห์เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดู แผลด้านล่างก็จะแห้งดีแล้วนะครับ ต้นนี้คือต้นที่โคนเน่าทั้งหมดนะครับ ก็อันนี้ แผลด้านล่างเห็นไหมครับ จะแห้งสนิทดีเรียบร้อยนะครับ ก็เราเมื่อแผลแห้งแบบนี้เราก็เอามาชำได้ ได้เลยนะครับ มาดูกิ่งกิ่งใหญ่กิ่งนี้นะครับอาหารเขายังเยอะอยู่ตัวดอกเขาก็ไม่ร่วงไปนะครับสามารถบานต่อได้นะครับดอกสีสวยสดมากเลย แต่เสียดายโคนเน่านะครับเราก็ เอามาทำเป็น บอนไซชวนชมนะครับ ก็แผลด้านล่างแห้งสนิทแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการชำ ลงกระถางกันนะครับ ตัวกระถางก็คือผมจะใช้เป็นแก้วน้ำพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับเพื่อให้ง่ายในการมองเห็นว่ารากออกไม่ออกนะครับ แต่ตัวแก้วเนี่ยเขาไม่มีรูเราจะใช้หัวแร้ง ในการเจาะรูนะครับเพื่อระบายน้ำเวลาเรารดน้ำ ตัววัสดุที่ใช้ในการชำนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟเนี่ยเขาจะ เก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเกิดเชื้อรา ส่วนแก้ว ก็มาทำการเจาะรูด้านล่างกันนะครับ ก็ใช้หัวแรงนะครับในในการเจาะครับจะง่ายนะครับจากสักประมาณ สี่ห้า รูประมาณนั้นนะครับ เพื่อเป็นการระบายน้ำเวลาเราลดน้ำไปนะครับน้ำจะได้ไม่ขัง ด้านในในตัวกระถางเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับห้ารูเจาะ เมื่อเราได้กระถางเรียบร้อยนะครับเราก็มาใส่ตัววัสดุที่ใช้ในการชำ ก็คือหินภูเขาไฟนะครับอันนี้ผมใช้น่าจะเป็นเบอร์สองนะครับ ก็ใส่โดยประมาณนะครับค่อนแก้ว นะครับประมาณนี้ อันนี้เรายังไม่ได้ชุบน้ำยังไม่ได้ให้ความชื้นนะครับเพื่อให้ง่ายในการเทนะครับ เมื่อใส่ประมาณครึ่งแก้วเสร็จผมก็จะเอากิ่งเนี่ย ลงไปวางเลยนะครับ อันนี้ก็จัดรูปทรงตามที่เราต้องการนะครับว่าจะให้เอียงหรือจะให้ตรง แบบนี้นะครับแล้วก็เอาหินภูเขาไฟนะครับโรยทับอีกทีหนึ่ง ตัวหินภูเขาไฟเนี่ยพอเราลดน้ำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะเก็บความชื้นไว้เพราะตัวตัวหินเขาเนี่ยมันมีรูพรุนนะครับเขาจะเก็บน้ำอุ้มน้ำเอาไว้ทำให้มันชื้นตลอดแต่ไม่ถึงขั้นแฉะนะครับ จะทำให้ กระตุ้นให้เขาเกิดรากไวนะครับ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเอาไปรดน้ำให้ความชื้นนะครับ เรามาดูตัว ในกรณีที่กิ่งมันยาวๆแบบนี้นะครับตัวหินภูเขาไฟมันก็ร่วนใช่ไหมครับถ้าเราวางไว้ปกติเฉยๆเนี่ยบางทีอาจจะล้มง่ายนะครับ อันนี้กิ่งยาวๆแบบนี้ก็แนะนำ หา เทปกาวนะครับแปะด้านบนล็อกไว้ด้านบนนะครับเพื่อ ให้เขาคงรูปแบบนี้ไม่ให้เอ็นไปเอ็นมาบางทีเอ็นไปเอ็นมารากกำลังจะเริ่มออกก็บางทีหักไป นะครับบางทีก็ทำให้เน่าไปเลยนะครับเราก็ใช้เทปกาวแบบนี้ คาดไว้ด้านบนเลย ล็อกต้นให้เขาอยู่นิ่งๆเลยนะครับแปะไว้กับกระถางเลย แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะอยู่ตรงแบบนี้ไม่เอ็นไปไหนนะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับล็อกต้นไว้เลย เพราะการชำเนี่ยจะใช้เวลาโดยประมาณ เป็นเดือนนะครับบางทีถ้า อากาศ ช่วงหน้าหน้าหนาวก็ใช้เวลาเดือนถึงสองเดือนเลยครับกว่าจะออกราก เมื่อเมื่อทำเสร็จแบบแบบนี้นะครับเสร็จหมดแล้ว เราก็มาทำการรดน้ำนะครับ จะใช้เป็นแบบขวดแบบนี้ให้ลด ก็ง่ายดีนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้สายยางเนี่ยตัวหินภูเขาไฟมันเบานะครับบางทีมันจะกระเด็นนะครับ ใช้แบบนี้ลดก็ได้นะครับหรือไม่เป็นละอองฝอยเล็กๆก็ได้ ลดไปให้ชุ่มเลยนะครับให้ ผมวางใส่ในกระมังที่ กระมังไม่มีรูไม่มีรูรั่วรูระบายนะครับก็คือขังน้ำอยู่ด้านล่างเลย คือลดไปสังเกตไหมครับตัวที่ โดนน้ำก็จะฉ่ำเปลี่ยนสีเข้มขึ้นนะครับส่วนที่ยังไม่โดนน้ำก็ ยังเป็นขาวๆอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักเขาจะเริ่ม ดูดความชื้นเข้าหากันนะครับ ก็ลดไปพอให้ชุ่มๆนะครับ ถ้าวันที่สองมาดูแล้วยังมีขาวๆแบบนี้เราก็ลดเพิ่ม ให้เขาชื้นอยู่นะครับเพราะยังไงน้ำที่เราลดไปก็ไหลออกจาก ตัวแก้วนี้หมดอยู่แล้วนะครับเหลือแต่ความชื้น ที่เกาะอยู่กับ ตัวกระถางนะครับ กันเนี่ยครับลดแบบนี้ จนน้ำด้านล่างขังเลยนะครับ บางทีก็ยังมีเหลือช่วงที่ เขายังไม่ไม่ฉ่ำน้ำเพราะว่าน้ำเขาจะไหลลงไปเร็วเลยนะครับลงไปด้านล่างเลยประมาณแบบนี้แต่เดี๋ยวสักพักเขาก็จะเริ่ม ดูดความชื้นเข้าหากัน นะครับ หรือพอ วันที่สองเราก็มายกดูว่าถ้ายังชื้นไม่หมดเราก็ลดน้ำเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็คือคอยมาคอยดูน้ำนะครับว่า ถ้า ยังเป็นสีเข้มๆอยู่เราก็ยังไม่ต้องลดนะครับประมาณนี้ หลังจากที่เราลดน้ำเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้ ผมอันนี้ผมใส่ไว้ใน ตะกร้าที่ที่ขังน้ำไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันหกเลอะเทอะนะครับ ก็ยกมาวางตะกร้าที่ มีรูระบายแบบนี้ นะครับแล้วก็ไปวางไว้ที่ ลำไรหรือไม่ก็โดนแดดช่วงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ให้โดนแดดทั้งวันนะครับ ก็ วางทิ้งไว้แบบนี้โดยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเขาก็จะเริ่ม เกิดรากนะครับ ก็จะเสร็จประมาณแบบนี้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากมายนะครับโดยใช้หินภูเขาไฟอย่างเดียว ก็จะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับประมาณแบบนี้ เดี๋ยวผมมาให้ดูตัวอย่างตัวต้นที่ผมชำไว้แล้วนะครับ เกิดรากแล้ว นะครับ สังเกตหินภูเขาไฟจะชื้นอยู่แบบนี้นะครับเป็นสีเข้มๆแบบนี้ ตลอดนะครับ แล้วรากเขาก็จะออกอ่า ได้ดีนะครับเมื่อเราสังเกตเห็นรากออกรอบข้าง เราก็ย้ายไปลงกระถางปลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเท ให้ดูรากด้านล่างนะครับ สังเกตที่เราใช้แก้วใสๆก็คือเพื่อที่จะดูราก และตัวหินภูเขาไฟคือสร้างความชื้นและเวลาย้ายเราก็ง่ายนะครับ คือเทออกเห็นไหมครับ อันนี้เป็นรากฝอยออกมาแล้ว อันนี้เอาไปลงกระถางปลูกได้เลยนะครับ ก็ไปปลูกต่อได้เลย ก็วิธีง่ายๆในการชำกิ่งชวนชมนะครับ ไปลองทำกันดูได้นะครับ ชวนชมต้นที่แก่ๆนะครับ ก็ชำออกรากยากนะครับ แต่ต้นที่อายุน้อยๆนะครับ จะชำออกรากไวนะครับ ติดง่ายนะครับ แต่บางทีต้นแก่ๆไม่ออกรากแต่ก็จะไม่ค่อยเน่านะครับ ส่วนใหญ่ ก็ไปลองทำกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม